สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Craze Hub วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดในตลาดประเทศไทยตอนนี้ รถรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้และสร้างกระแสความสนใจอย่างมากในกลุ่มคนรักรถ SUV ไฟฟ้านั่นก็คือ Jaecoo 5 EV 2026 รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมกับดีไซน์หรูหรา สมรรถนะที่ตอบโจทย์และราคาที่ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งในระดับตลาดที่กำลังแข่งขันสูงในไทย Jaecoo 5 EV เป็นรถไฟฟ้าที่เปิดตัวในไทยในเดือนสิงหาคม 2025 และถือเป็นการเจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบบจริงจังของแบรนด์ Jaecoo ซึ่งอยู่ภายใต้เครือเคอรี่จากประเทศจีนรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานเมืองใหญ่และผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่มีทั้งฟังก์ชันความสวยงามและราคาคุ้มค่าจุดเด่นสำคัญคือการใช้แบตเตอรี่แบบ LFP ความจุ 58.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP หรือสูงสุด 461 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้ามีกำลังสูงสุด 211 แรงม้า และแรงบิด 288 นิวตันเมตร ทำให้รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา 7.7 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอก Jaecoo 5 EV 2026 มาในสไตล์ที่ทันสมัยและดูพรีเมียม กระจังหน้าดีไซน์โปร่งใสพร้อมโลโก้ Jaecoo ที่โดดเด่นไฟหน้า LED ที่มีเส้นสายเฉียบคมให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย เส้นสายด้านข้างของรถถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่มีความโฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วพร้อมยางเศษ 235 ส่วน 55 ทำให้รถดูแข็งแรงและมั่นคงมิติตัวถังยาว 4,380 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร สูง 1,650 มิลลิเมตร และมีฐานล้อ 2,620 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่เน้นความคล่องตัวและความสะดวกในการใช้งานบนถนนเมืองไทย ภายในห้องโดยสารของ Jaecoo 5 EV 2026 มีการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายทันสมัย และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทหลัก รุ่นพื้นฐานมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แนวตั้งขนาด 9 นิ้ว และหน้าจอดิจิทัลแสดงผลการขับขี่ขนาด 10.25 นิ้วส่วนในรุ่นสูงสุดหรือรุ่น Max จะได้หน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้วที่ใหญ่ขึ้นพร้อมระบบไฟ Ambient Lighting ภายในห้องโดยสารที่เลือกปรับได้ถึง 64 สีสร้างบรรยากาศภายในที่หรูหราและตอบโจทย์ผู้ใช้งานสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร และม่านบังแดดไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้ตามความต้องการ ในเรื่องวัสดุและการตกแต่ง Jaecoo 5 EV ใช้วัสดุที่ให้สัมผัสพรีเมียมเบาะหนังในรุ่น Max มาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าเบาะคนขับปรับได้ 6 ทิศทางเบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับได้ 4 ทิศทางและยังมีระบบระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มความสบายขณะขับขี่ พวงมาลัยหุ้มหนังที่ดูหรูหราและจับกระชับมือ เพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถขณะที่ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้ทุกตำแหน่งในห้องโดยสารได้รับความสะดวกสบายอย่างเท่าเทียม อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้คือการออกแบบให้เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง ภายในห้องโดยสารมีระบบกรองอากาศที่สามารถกำจัดฝุ่นและขนสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีระบบยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เพื่อให้บรรยากาศภายในสะอาดและปลอดภัยสำหรับทั้งคนและสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง ด้านท้ายมีความจุ 480 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังสามารถขยายได้ถึง 1,284 ลิตร พร้อมช่องเก็บของด้านหน้าหรือฟรังเพิ่มอีก 35 ลิตร ในด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Jaecoo 5F 2026 มาพร้อมฟังก์ชันมาตรฐานครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 6 จุดระบบ TPMS ตรวจสอบแรงดันลมยางระบบเบรก ABS EBD และ ESP ส่วนในรุ่น Max เพิ่มเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วให้เหมาะสมกับรถคันหน้า และยังมีกล้องรอบทิศทาง 540 องศาที่แสดงภาพได้ทั้งเหนือและใต้พื้นรถ เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น สำหรับสมรรถนะการชาร์จไฟรถรองรับการชาร์จไฟ AC กำลังสูงสุด 11 กิโลวัตต์สำหรับชาร์จที่บ้าน และการชาร์จไฟ DC Fast Charging ที่กำลังสูงสุด 80 กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 27 นาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และเหมาะกับการเดินทางไกลเมื่อใช้สถานีชาร์จด่วน ในประเทศไทย Jaecoo 5F 2026 เปิดตัวด้วย 2 รุ่นย่อยได้แก่รุ่น Long Range Dynamic และรุ่น Long Range Max โดยในช่วงโปรโมชั่นเปิดตัวสำหรับลูกค้า 1,000 คันแรกราคาเริ่มต้นเพียง 549,000 บาทสำหรับรุ่น Dynamic ราคาปกติ 629,000 บาท และ 599,000 บาทสำหรับรุ่น Max ราคาปกติ 679,000 บาท นับว่าเป็นราคาที่ดึงดูดมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถคันนี้ให้มา นอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมากมาย เช่นชุดชาร์จไฟฟ้าพร้อมติดตั้งฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีการรับประกันคุณภาพรถยนต์ 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร การรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รวมไปถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี เมื่อพิจารณารวมทั้งหมดแล้ว Jaecoo 5F 2026 จึงเป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่น่าสนใจอย่างมากในตลาดไทย ด้วยดีไซน์ที่ดูพรีเมียมฟีเจอร์ภายในที่หรูหราและครบครัน ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สมรรถนะที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายโดยเฉพาะในช่วงโปรโมชั่นเปิดตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้เป็นรถคันแรก หรือรถครอบครัวที่ทั้งประหยัดและตอบโจทย์ทุกด้าน Jaecoo 5F 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมบทความรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าและรถรุ่นล่าสุดจาก Car Craze Hub แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ